พี่เต้ยพี่เต้ย
โอเคจัดไปจัดไป
ขึ้นถ่ายรูปท่านผู้ชม
ไม่เห็นปากเฮ่เลย
ไม่ได้เห็นปาก หนูดี ยินดีด้วยนะ เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่นะ รอต้องเอามงใหญ่ได้
ใหญ่ค่ะ
ช่วงนี้ก็เซลฟี่กันก็เซลฟี่กัน ทีน่าเป็นยังกีฬาโอ้
เป็นไงบ้าง
ฮอตมากเลยนะกว่าจะเจอตัวเนี่ยนะโอ้ย ดีใจมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลุ้นมากเลยสุดยอดมากอ่ะลองสองนะ
ติดตามกันมานะคะสัมภาษณ์หนูตลอดเลย
ใช่ใช่ดันโพสตลอดเลยช่วยหนูตลอด
ขอบคุณมาก สาววาไรตี้นะคะฝากทุกคนติดตามเพจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะก็ติดตามทีน่าด้วยนะ
เดี๋ยวจะตามไปเชียร์ที่อินโดด้วย
อะไรนะคะ
เดี๋ยวจะตามไปเชียร์ที่อินโดด้วย
สาธุ
โอ้ยไปด้วยกันอินโด ครับ ตรงนี้เขาก็ช่วงไลฟ์สดก็เขาเริ่มไลฟ์สดได้แล้วนะ แล้วก็เป็นช่วงสัมภาษณ์เซลฟี่ เดี๋ยวเราจะขอ เดี๋ยวไปเซลฟี่กับ ทีน่ากัน